วันนี้ก็จะมาเฉลยนะจ๊ะว่าสิ่งที่ถามไปเมื่อวานเนี่ยสองสัญลักษณ์เนี่ยตัว I เล็กกับตัว asterisk มันแปลคือตัวดอกจันเนี่ยสองตัวเนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะ เริ่มแรกเนี่ยให้เราเนี่ยเขียนตัว I เล็กไว้นะแล้วก็เว้นห่างแล้วก็ตัว asterisk นะคือตัวดอกจันเนี่ยแล้วเราเนี่ยก็วาดรูปหัวใจล้อมรอบตัวอักษรแต่ละตัวเนี้ยนะวาดเป็นรูปหัวใจไม่ต้องใหญ่มากนะเอาพองามเอาพอสวยๆนะแล้วเราก็จะเห็นคำตอบว่าสิ่งที่เราชอบคืออะไรนะเราก็จะตอบตัวเองได้ว่าเราชอบอะไร <laughs>